เราจะดื่มมา ช็อกโกแลตจ้ะ ช็อกโกแลตร้อน เดี๋ยวอีกประมาณครึ่งชั่วโมงจ้ะเราก็ไปโบสถ์กัน รีดใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็มาทำผมจ้ะ เดี๋ยวจะออกไปโบสถ์ ทำผมแบบยิกๆหน่อย เดี๋ยวต้องมียิกอีกหน่อยนึง ดูผมขาวเหรอ มันก็สีสวยดีเหมือนไฮไลท์ นี่จ้ะ เนี่ยยิกๆแบบเนี้ย เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ เดี๋ยวทาลิปสติกกัน นี่แบบใช่สีเนี่ย สีนี่จะสวยจ้ะ จะออกแบบว่าส้มๆหน่อยๆอ่ะ เนี่ย ได้ดู สีนี่จะสวยจ้ะ เราจะทาตาหน่อยนึง นี่จ้ะที่เราใช่เนาะ แล้วแต่งหน้าไม่นานจ้ะ แป๊บๆก็เสร็จแล้ว เราแค่ทาหน่อยๆนะ เด็กๆเขากำลังแต่งตัวกันเยอะ นี่จ้ะ เดี๋ยวไม่ทาแป้งไงอะแป้งพับแป้งตลับเนาะเราใช่แต่นี่จ้ะของแป้งเนี่ยจอร์นสันนี่ เวลาที่เราทาแป้งเนาะเราจะทำอย่างเนี้ย เราจะให้ดูเดี๋ยวจะเอาแป้งอะเทใส่มือ เราอย่างนี้ใช่ไหมหน่อยนึงเราจะทาครีมก่อนใช่ไหม ทาครีมก่อน แล้วเราก็จะแตะแตะอย่างเงี้ย เนี่ย เพราะว่าเราไม่ใช่แป้งอ่ะตลับแป้งพับเนาะ แค่นี้แหละ นี่ นี่จ้ะ แป้งจอร์นสัน ส่วนแก้ม เราก็จะทาแค่หน่อยเดียวเนี่ย แป๊ะแป๊ะเป็นแบบสีชมพูหน่อยๆส้มๆเนี่ย แค่นี้แหละ เสร็จแล้ว นี่จ้ะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะประมาณนี้ เราจะให้ดู ก็จะแต่งตัวนี่ประมาณนี้แหละไปโบสถ์ เดี๋ยวไปเรียกลูกๆก่อนจ้ะว่าเขาเสร็จเรียบร้อยกันแล้วหรือยัง เดี๋ยวออกไปโบสถ์ก่อนจ้ะ รองเท้าแบบเวลาแบบขับรถแบบไม่ใส่รองเท้าส้นสูงเนาะ เราจะใส่ผ้าใบเอา เด็กๆนั่งรอในรถเราจ้ะ มาถึงโบสถ์แล้วจ้ะ เวลามาโบสถ์อะเราจะใส่แต่รองเท้าส้นสูงเนาะ บิลลี่มาโบสถ์ก่อน ก่อนเดี๋ยวก็ลูกๆจ้ะเพราะว่าบิลลี่อะ เป็นคณะกรรมการที่โบสถ์จ้ะบิลลี่ต้องมาดูสถานที่ใช่ไหมมาจัดสถานที่ก่อนที่ทุกๆคนเขาจะมาโบสถ์กันจ้ะเพราะว่าบิลลี่อะ เป็นคณะถ้าถ้าบ้านเรากับคณะกรรมการวัดใช่ไหม <laughs> ส่วนบิลลี่ก็ดูแลเกี่ยวกับโบสถ์จ้ะเป็นพวกเป็นอะไรประมาณคณะกรรมการโบสถ์อะไรประมาณเนี่ยจ้ะ ส่วนลูกๆเราเนี่ย น้องชบา น้องเจนต้า <laughs> เดี๋ยวจะเข้าไปในโบสถ์กันก่อนจ้ะ เดี๋ยวมีผ้าคลุมด้วยผ้าคลุมไหล่เพราะว่าบางครั้งอ่ะในโบสถ์อ่ะเขาจะเปิดแอร์เย็นใช่ไหมล่ะหนาวเนี่ย โอ้ยดูเราจะให้ดูผมแบบเนี่ย มันก็ไม่ได้ดูน่าเกลียดอะไรด้วยเนาะใช่ไหมเนี่ย นี่เราจะให้ดู นี่จ้ะ ผมขาวๆเหมือนไฮไลท์เลยดู ไฮไลท์สีขาว แล้วก็ผ่าผ่าคลุมไหล่ เดี๋ยวเข้าไปก่อนจ้ะ นี่จ้ะโบสถ์ที่แหววมานะ วันนี้เป็นเช้าของวันอีสเตอร์จ้ะ นี่จ้ะ ของที่พ่อกับแม่เตรียมไว้ให้ลูกๆจ้ะ เป็นของขวัญในวันอีสเตอร์นะ ลูกๆเขาโตกันแล้วจ้ะแหววก็เลยไม่ได้ให้พวกช็อกโกแลตชิ้นใหญ่ๆเนาะ เพราะว่าเด็กๆเขาก็ไม่ค่อยกินกันเท่าไหร่แล้วจ้ะ พวกลูกอมเหมือนกัน แล้วยิ่งน้องชบาน่ะ ดัดฟันด้วยจ้ะ ก็เลยกินพวกขนมลูกอมพวกอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้จ้ะ เราก็เลยเปลี่ยนมาให้เป็นน้ำชาจ้ะ ชาเนาะ เอามาไว้ชงจ้ะ เอามาไว้ชงดื่ม อันนี้น่าจะชงแบบน้ำเย็นก็ได้จ้ะ เป็นชาที่ชงสำหรับน้ำเย็น ส่วนน่ะที่ชงกับน้ำร้อนก็จะนี่จ้ะ เป็นมะกรูด ผลมะกรูด เราก็จะให้เนาะ เงินคนละยี่สิบดอลลาร์จ้ะ แล้วก็ Amazon Gift Card คนละยี่สิบห้าดอลลาร์จ้ะ แล้วก็เป็นพวกช็อกโกแลต พวกลูกอมนิดๆหน่อยๆจ้ะ เดี๋ยวรอลูกๆเราตื่นเนาะ แล้วเขาจะได้ไปเก็บไข่ก็ตรงหลังบ้านกันจ้ะ ตอนนี้บิลลี่ก็ยังนอนหลับอยู่เลย ได้ยินเสียงอะไรไหมบิลลี่ไปปลุกเด็กๆจ้ะ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงตรงเลยยังไม่ตื่นเลยจ้ะ เป็นวันอ่ะอีสเตอร์เนาะ เด็กๆเขาจะต้องตื่นมาเก็บไข่แต่เช้าจ้ะ แต่ก็ยังไม่ตื่นกัน
I keep going for five minutes.
พ่ออยู่เนี่ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Happy Easter.
Happy Easter ยังไม่ตื่นออกมาเลยจ้ะ
I'm gonna go up there and bang a pot or something.
เฮ้ย พ่อบอกว่าเดี๋ยวไปเดี๋ยว เดี๋ยวไปเอาหม้อมาเคาะ พ่อไปเอาหม้อ เอาหม้อแล้วก็เอาทัพพี สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า วันนี้แบบมาอีกแล้วเนาะแบบมาแป๊บแป๊บจ้า วันนี้เป็นเช้าของวันอีสเตอร์จ้า เราก็ขอให้ทุกๆคนมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็มีความสุขกันทุกๆคนจ้ะ เราจะมาจัดในต้นดอกไม้เนาะ จะให้ลูกๆอ่ะเอาไปให้เพื่อนบ้านจะเป็นอ่าเป็นวันอีสเตอร์เนาะ เอาดอกไม้ไปฝากแกจ้ะ เนี่ย เราซื้อตัวนี้มานี่ ดูยังน่ารักเลย แมลงเต่าทองใช่ไหม เนี่ย ซื้อเราซื้อมาแยกต่างหากเนาะ แล้วก็ซื้อเนี่ยกระถางต้นไม้มา เนี่ยเราก็มาปักใส่ เดี๋ยวให้ลูกๆเอาไปให้เพื่อนบ้านจ้ะ หลังจากนั้นเราก็จะให้ลูกๆนะมาแกะของขวัญใช่ไหมว่าเขาได้ช็อกโกแลตได้อะไรมั่งเป็นของขวัญในวันอีสเตอร์ แล้วหลังจากนั้นลูกๆเขาก็จะไปเก็บไข่กันจ้ะที่หน้าบ้านเนาะ เดี๋ยวยังไงตามไปดูกันเลยจ้ะ
Ooh, cotton candy.
แกะของแล้วจ้ะ แกะของดูแล้วจ้ะว่าได้อะไร น้องเจนาต้าลูกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องชบาก็มาแกะ น้องชบาลูกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พ่อพอพ่อไปปลุกแล้วก็ตื่น ล้างหน้าแปรงฟันแต่งตัวกัน แล้วก็มาแกะของขวัญจ้ะ มาดูว่าได้อะไรกันบ้าง จับเงินไม่ปล่อยเลย <laughs> แล้วก็บัตร
Thank you.
You're welcome. อ๋อ เขากอดพ่อขอบคุณพ่อ เริ่มแล้วจ้ะ เริ่มเก็บไข่กันแล้ว ดู เดินผ่านได้ไงอยู่ตรงนี้ดู ผ่านเดินผ่าน นู่น น้องเจนตาไปนู่น ดูเถอะ เดินผ่านได้ไงอยู่ตรงนี้ดู เดินผ่านไปเฉยเลยนี่เราจะให้ดูใครอยู่ตรงนี้ ลูกเราเดินผ่าน อุ้ยดูดอกไม้เริ่มออกแล้วจ้ะนี่ เอาไปแล้วไปแล้วตรงนั้น
I'm missing something.
เดินผ่านไข่กัน พ่อก็ยืนดูลูกๆอยู่ตรงนี้
Just walk by somebody.
มันอยู่ตรงนี้ ไปดูอะไรตรงหน้าบ้านตรงนั้น นั่นน่ะ ตรงต้นไม้ตรงนั้น เราจะให้ดู บนต้นไม้จ้ะน่ะ สีฟ้าๆน่ะ ไม่เห็นจ้ะ ไม่เห็น พ่อก็ยืนดูลูกๆ น้องชะปาเห็นแล้ว ใต้ต้นไม้
There's nothing by the garage.
เอาน็อตโอเวอร์เลยอ่ะ น้องเจนตามองเห็นอยู่บนต้นไม้ พ่อบอกว่าเดินผ่านแล้วผ่านอีกก็ไม่เห็น โอ้ ตาดี อยู่ตรงไหนเนาะที่เนี่ย หมดยัง ตรงนู้นใช่ไข่ไหม เดี๋ยวดูก่อน อ๋อไม่ใช่
You know what I see.
You got a hot dog.
You may have got ball.
มดเรามั้ง เราคิดว่ามดแล้วแหละมองไม่เห็นหรอกเราจะให้ดูเนี่ยเนี่ยต้นดอกไม้นี่ดู เนี่ย เริ่มงอกแล้วจ้ะ ลูกๆเก็บไข่แม่ก็พาดูนี่ต้นดอกไม้ นี่จ้ะ เราคิดว่าน่าจะเป็นต้นนาต้นดอกโบตันเนี่ยเนี่ยใช่เลยแหละเนี่ย ต้นดอกโบตันแท้ๆเลยเนี่ย เพราะว่าก็บ้านหลังเก่าของแหววน่ะก็มีต้นดอกโบตันเหมือนกันจ้ะ
Got them all?
มานับกันจ้ะว่า แต่ละคนได้ไข่
How many?
คนละกี่ฟอง
Count, count them first before you start opening them. How many,
I already counted them.
how many you got?
Thirteen.
Thirteen?
น้องชบาได้สิบสามฟอง ของน้องเจนาต้าได้กี่ฟอง
Twenty-six.
Twenty-six and thirteen, so there's one more out there.
พ่อบอกว่าเหลือไข่อยู่หนึ่งฟองที่หาไม่เจอ <laughs> ยังเหลือไข่อีกหนึ่งฟอง น้องเจนาต้าได้เยอะกว่าพี่ หนูได้กี่ลูกลูก
Thirteen.
สิบสาม
Mm-hmm.
Six, twenty-seven.
Oh, okay.
All right, we got them all.
อ๋อครบน้องเจนาต้านับผิด
Yay.
น้องเจนาต้าได้ยี่สิบสามฟอง น้องชบาได้ สิบสาม
Well, I know Janetta got the, the big one.
Five dollars. Yeah. Oh,
How much?
ten dollars.
โอ้ ไข่ฟองนั่นสิบดอลลาร์จ้ะ
Another five.
ฮะ
Fifteen.
อีกฟองหนึ่งห้าดอลลาร์ นางได้สิบห้าดอลลาร์ ฮะ
Sixteen.
สิบหกดอลลาร์
Change. I'm gonna pass it later.
น้องชบาได้ไหม ได้แบ่งหรือเปล่า เก็บได้น้อยกว่า น้อง
Some of the change ones are still pretty good.
I need to count all the change together.
น้องชบาได้แต่ตังเหรียญแล้ววะ อ๋อ this one
Mm-hmm. Maybe count.
เนี่ย
Second.
This one open this.
Mm. I want to get the change first.
โอ้ยได้ตังแบงเยอะเลย น้องจนาต้า เดี๋ยวมาดูพี่ชบาไปแก้วน้ำของพ่อ
Oh.
Okay, eighteen, and then
And there's two that have um uh, dollar
ได้แบ่งอะไรของหนู
coin.
I know. Yeah, I got one.
โอ้ย ได้แบ่งห้าจ้ะ แบ่งห้าดอลลาร์ อันนี้เท่าไหร่
One.
หนึ่งดอลลาร์ ได้แบ่งรวมกันหกดอลลาร์ ส่วนน้องเจนตาได้แบ่งเยอะกว่าพี่อีกนะดู
Got eighteen.
สิบแปดดอลลาร์เฉพาะแค่แบ่งจ้ะ แล้วก็เงินเหรียญด้วย น้องชบาได้เงินเหรียญเยอะ เงินแบ่งหกดอลลาร์ เดี๋ยวให้เด็กๆเขาเอาดอกไม้ไปให้เพื่อนบ้านก่อนจ้ะ
Okay, some are good, some fold, and one folds twice.
But like, what am I supposed to pay?
ไปแล้วจ้ะเด็กๆเอาดอกไม้ไปให้เพื่อนบ้านจ้ะ
The change adds up, and you, you go to a
ไปแล้วจ้ะ ถือดอกไม้ไปให้เพื่อนบ้าน